อาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร ประธานคณะกรรมการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคม ประธานมูลนิธิสมเด็จพระมหาธีราจารย์ พร้อมท่านพระเถรานุเถระทุกรูป ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี กระผมนายแพทย์วิชัย ศรีอุทารวงศ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิงห์บุรี ในนามของผู้บริหารและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสิงห์บุรี รู้สึกปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่ง ที่เจ้าประคุณสมเด็จได้เมตตามาเป็นองค์ประธานในพิธีเปิด อาคารมูลนิธิสมเด็จพระมหาธีราจารย์ในวันนี้ กระผมขอถวายรายงานความเป็นมาของอาคารแห่งนี้ โดยสังเขป อาคารหลังนี้เป็นอาคารผ่าตัดเก่า ซึ่งสร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยใช้งบราชการ และเปิดใช้สำหรับการผ่าตัดมาตั้งแต่บัดนั้น อันหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อาคารพระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม ก่อสร้างแล้วเสร็จ หน่วยงานผ่าตัดจึงได้ย้ายไปให้บริการณอาคารแห่งใหม่ รวมถึงห้องตรวจศัลยกรรมและศัลยกรรมกระดูก ได้ย้ายไปให้บริการณอาคารหลวงพ่อจรัญด้วย เนื่องจากในปัจจุบัน มีผู้เข้ารับบริการในโรงพยาบาลมากขึ้น ทำให้หน้าห้องตรวจผู้ป่วยศัลยกรรมและศัลยกรรมกระดูกมีความแออัดมาก ไม่สะดวกในการให้บริการ โรงพยาบาลสิงห์บุรีจึงมีความประสงค์ที่จะปรับปรุง อาคารผ่าตัดเก่าแห่งนี้เพื่อเป็นอาคารผู้ป่วยนอก สำหรับศัลยกรรมและศัลยกรรมกระดูกแห่งใหม่ขึ้น โดยได้รับการสนับสนุนจากทางมูลนิธิ สมเด็จพระมหาธีราจารย์ ในการปรับปรุงอาคารรวมถึงการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ โดยมีทันตแพทย์ทวีศักดิ์ กุลประเสริฐ ทันตแพทย์หญิงวรภาเวชวงศ์วาน ในฐานะกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระมหาธีราจารย์ และคณะเป็นผู้ประสานงานดำเนินการปรับปรุงอาคาร ให้สามารถใช้งานได้อย่างเหมาะสมพร้อมให้บริการแก่ประชาชน กระผมในนามของโรงพยาบาลสิงห์บุรี ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ที่ทางมูลนิธิสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ได้ให้ความอนุเคราะห์ในการปรับปรุงอาคาร ห้องผ่าตัดเก่าให้กับโรงพยาบาลในครั้งนี้ การสนับสนุนครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อการเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการทำงาน ของบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาล ทั้งยังช่วยให้ประชาชนเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขขั้นพื้นฐานได้อย่างทั่วถึง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองตลอดไป บัดนี้ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลแล้ว ขอกราบอาราธนาเจ้าประคุณ สมเด็จในฐานะประธานมูลนิธิสมเด็จพระมหาธีราจารย์ เมตตาเป็นองค์ประธานในการเปิดอาคารแห่งนี้ และกล่าวสัมโมทนียกถา เพื่อเป็นสิริมงคลต่อผู้บริหาร คณะแพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสิงห์บุรี และแขกผู้มีเกียรติสืบไป ขอกราบนมัสการด้วยความเคารพอย่างยิ่ง